หน้าเข้าได้ไหมคะ
ครับเข้าได้ครับ
แล้วสระมรกตเขาเดินเข้าไปทางนี้เลยใช่ไหมคะ
มีรถบริการรับส่งไปถ้ำหลวงก่อนแล้วก็มาสระมรกต
อ๋อค่ะ ก็ขึ้นรถได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ คนละ20 บาท
คนละ20โอเคค่ะ ก็คือ
เข้าถ้ำหลวงได้เหรอ
เข้าได้บางส่วนก็คือ มีรถบริการรับส่งจากจุดจอดรถฟรีตรงนี้นะคะ จะมีคนโบกเลย
แล้วดูสระมรกตมันใกล้ๆกันใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเข้าไปถ้ำก่อนแล้วค่อยออกมาดูสระมรกต คนละ20 บาทค่ะ มีเงินใช่ไหม ขึ้นคันนี้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้เลย
อันนี้คือไปถ้ำหลวงก่อนใช่ไหมคะ
ไปถ้ำหลวงก่อนกลับมาสระมรกต
ค่ะถ้ำหลวงไกลไหมคะ
ประมาณ3 กิโล
อ๋อโอเคค่ะ3 กิโลนะคะ
คนละ 20 บาท
โอเคจ่ายเลย ตอนนี้เราอยู่บนรถสองแถวนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ แต่เราไม่ได้จะเข้าไปในถ้ำหรอกนะคะ เพราะว่าเขาไม่น่าจะเปิดให้เข้า ค่ารถก็คือเป็นรถสองแถวเนี่ย คนละ20 บาทก็คือเขาจะรอเรา ในไปส่งแล้วก็รับกลับมาด้วยนะคะ โดยที่เขาก็จะให้คูปองมา เวลาจะขึ้นรถกลับมาก็ยื่นให้เขาดู หลังจากที่เราออกจากถ้ำหลวงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพาเราไปต่อที่ สระมรกต นะคะสระมรกตซึ่งมันเป็นน้ำใสมาก น้ำมาจากภูเขาใช่ไหม
ใช่
ทำไมมันถึงเป็นสีมรกตนะ
อาจจะเป็นไม่รู้เหมือนกันน่าจะมีอย่างไอ้พวกแพลงก์ตอนหรือเปล่า
<laughs> โอเค ก็คือระยะทางจากจุดจอดรถเมื่อกี้นะคะ ไปที่ถ้ำหลวงเนี่ย เป็นระยะทางทั้งสิ้นแล้ว3 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เข้าใจคือทำไมถึงไม่ให้เราไปจอดตรงนั้นเลยทำไมต้องมาจอดตรงนี้
ก็น่าจะเป็นเรื่องของ รายได้ของคนแถบนี้มั้ง ตอนนี้ที่เขาทำ
ฮะ
รายได้
อ๋อ คือไปจอดเพื่อที่ให้คนขับรถมีรายได้ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า มันเข้ายากด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ก็ต้องรอดูว่าเขายากหรือเปล่า
อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าเพราะอะไร
นะเขาก็มีรถนะ
เรามาถึงแล้วนะคะ เป็นบริเวณจุดจอดรถสองแถวนะคะ เวลาเรามาถึงเราก็ลงตรงนี้ ส่วนขากลับก็มาขึ้นตรงนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนบริเวณทางเข้าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือเขาข้ามถนนไป แล้วข้ามถนนไป มันก็จะมีป้ายชื่อวนอุทยานถ้ำหลวงอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เราสามารถขึ้นรถ เขาเรียกว่าขึ้นรถรางฟรีเข้าไปได้นะคะ รถรางจะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ แต่เราก็ต้องแบบมาวัดอุณหภูมิก่อน แล้วก็เช็คอินเรียบร้อยนะคะ วัด
ผ่านครับ
ค่ะ นั่งรถเข้าไปนะคะ แต่จริงๆจากบริเวณจุดนี้เราก็มองเข้าไปเห็นความเป็นภูเขาข้างในแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหน อ่ะ เรานั่ง ตรงนี้แล้วกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่เข้าไปบริเวณที่เป็นวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่บนรถรางนะคะ ก็มีคนนั่งอยู่ประมาณ 1 2 3 4 4 คน 5 คน คนไม่เยอะนะคะ แล้วก็ด้านข้างนั้นเป็นป้ายทางเข้าวนอุทยานนะคะ อยู่ภายใต้การดูแลของกรมอุทยานสัตว์ป่า พันธุ์พืชนะคะ เดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อนก็ได้ จะถ่าย ตอนนี้ค่ะรถรางเขาก็จะจอดให้เราเป็นจุดทางเข้าถ้ำนะคะ เป็นป้ายอุทยานเนี่ยเขาจะจอดให้เราลงมาถ่ายรูปก่อนนะคะ ก็คือ คงจะจอดแป๊บนึงนะคะ แต่เราก็รอเขาถ่ายก่อนแล้วค่อยเข้ามา เอาภาพนิ่งด้วยนะ
เดินทางต่อไปที่ถ้ำหลวงนะครับผม อากาศเย็นมากเลยอะ แต่ข้างนอกร้อนๆข้างในนี่เย็นเลยนะเพราะต้นไม้เยอะมาก วนอุทยาน จุดถ่ายรูป หน้าถ้ำหลวง
ค่ะแล้วก็มาถึงแล้วนะคะปากทางเข้าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ ซึ่งก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2529 นะคะ แต่ว่าทำไมต้องถึง 2562 นะ ด้านหน้าก็จะมีที่ป้ายให้ถ่ายรูปนะคะ ป้ายแบบจำลองจากด้านในนะคะ อันนี้คือเราอยู่ในเขตวนอุทยานแล้วนะคะ ก็ สภาพป่าอุดมสมบูรณ์มีความร่มรื่นมากเลย ต้นไม้ใหญ่ อันนี้ก็มี เครื่องสูบน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีป้ายกรมทรัพย์น้ำนะคะ ที่มาทำป้ายสัญลักษณ์ ที่ระบุไว้ว่าเป็นการช่วยเหลือนักฟุตบอล 13 หมูป่าที่ติดอยู่ตั้งแต่ 26 มิถุนาถึง 11 กรกฎาคมนะคะ 15 วัน โดยการเจาะบ่อน้ำบาดาล 3 บ่อ เพื่อระบายปริมาณน้ำข้างในออกมานะคะ ก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือ แล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นก็เลย พบว่าคุณภาพน้ำบาดาลอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดื่มได้ ก็เลยพัฒนาระบบกระจายน้ำ 12 ลูกบาศก์เพื่อ ใช้ในกิจกรรมของวนอุทยานไปเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ของการช่วยเหลือด้วยนะคะ นี่ก็มีประวัติของขุนน้ำนางนอนด้วยนะคะ ประวัติ ถ้ำหลวง ที่เข้าใจว่าที่แบบเป็นชื่อว่าขุนน้ำนางนอนก็คือภูเขาน่าจะเป็นรูปผู้หญิงอะนอนอยู่นะคะ คืออันนี้ก็พูดถึงเรื่องหมูป่าอีกแล้วนะคะ 13 หมูป่าที่ติดอยู่ในนี้ก็คือเป็นไฮไลท์เลยทีเดียวนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันเถอะ
ทางขวาทางเข้าถ้ำหลวง
ทางเข้านะคะ แผนผังตำแหน่ง การเข้าชมนะคะ อ๋อ อันนี้ เขาเริ่มเอาเรื่อง carrying capacity ของการท่องเที่ยวเข้ามาใช้หมายถึงว่าการจำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวในการเข้าอะค่ะ คือไม่ให้เข้าเยอะจนเกินไปเพื่อที่ไม่ให้เกินความสามารถในการรองรับนะคะ อันนี้คือเป็นเหมือนกับกิจกรรมในการทดสอบก่อนนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเดินเข้าไปนิดหน่อยแล้วก็ออกมา ถึงจุดสิ้นสุดนะคะ ไปเข้าไปกันเถอะ ศาลเจ้าแม่นางนอนนะคะ อันนี้ทางเข้าถ้ำนะคะ ก็จะมีศาลเจ้าแม่แล้วก็มีรูปภารกิจที่เคยปฏิบัติการช่วย 13 หมูป่าออกมานะคะ ตั้งอยู่หน้าถ้ำเลยนะคะ นี่คือแผนผังของถ้ำหลวงนะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าปากทางเข้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ เขาปิด ไม่ให้เข้าไปเรายืนชมได้แค่บริเวณปากถ้ำนะคะ อันนี้คือบริเวณที่เรายืนอยู่นะคะ แล้วก็ จะบอกแผนที่ข้างในถ้ำว่า 13 หมูป่าที่เข้าไปติดอยู่ตรงไหนนะคะ เนี่ยที่บอกว่ามี3แยกเข้าไปลึกขนาดนี้ ก็มีภาพภารกิจในการช่วยเหลือหมูป่าเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จุดที่เด็กติดอยู่ก็คือตรงนี้ โหไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าเดินมาจากตรงเนี้ย กี่กิโลไม่รู้อะ มี3แยกก็เข้ามาถึงตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าคือเราเดินมาดูได้แค่นี้นะคะปากถ้ำแต่จริงๆคือถ้ำนี้ดูเป็นถ้ำที่มี ความลึกลับ ซับซ้อนน่าพิศวงน่าค้นหานะคะ จริงๆก็น่าเข้าไปนะ เป็นถ้ำที่มีโถงขนาดใหญ่มากเลยสวยงามมากเลยค่ะ ก็คือเราก็ดูได้แค่นี้นะคะแต่ก่อนนี้เขาเปิดให้เข้าไปข้างในแล้วก็ยูเทิร์นขึ้นมาข้างบน มาถ่ายปากถ้ำ แล้วก็เดินมาวนมาถึง คือมันวนเข้าไปได้นิดเดียวไปดูปากถ้ำนะคะแล้วก็ทางออกมา ไปศึกษา ธรรมชาติของอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะข้างบนทางนู้นจะเป็น Tourist Information Center แล้วก็ตรงนี้เป็นศาลเจ้าแม่ อีกที่หนึ่งนะคะแต่เราไม่ได้ซื้อ พวงมาลัยมา เอาสักการะด้วยมือเปล่าก็แล้วกันนะคะ ใช่ใช่จริงๆมันดูมีเป็นมันดูเป็นถ้ำที่มีความน่าค้นหา นี่ก็มีตำนานดอยนางนอนด้วยนะคะ เป็นที่ก็ถ้าเป็นถ้ำก็คือจะเกี่ยวกับ พญานาคอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นตำนานเกี่ยวกับความรัก เจ้าหญิงกับคนเลี้ยงม้าเจ้าหญิงแห่งเมืองพุกามพระธาตุจอมนาค เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ศาลเจ้าแม่นางนอนนะคะ เดินขึ้นมาดูข้างบน ข้างบนเป็น Information Center ไปแล้วนะคะแล้วก็ด้านใน นะคะ จะมี
ขึ้นสัญญาณดนตรีถ้ำ
อันนี้เป็นแผนผัง เราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ ถ้ำหลวงเราเดินผ่านมาแล้วแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่ ขึ้นถ้ำเลียงผาถ้ำพญานาคนะคะ ถ้ำพระ ป้ายอุทยานก็คือตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะ
มีเนี่ยจ่าแซมอยู่หมู13ตัวเห็นไหม ขวา
อ๋อใช่ไปดูกันเถอะ รูปปั้นคือของใครนะ
จ่าแซม
จ่าแซมที่เสียชีวิต
เสียชีวิตตอนที่กู้ภัย
ที่มาช่วย งานกู้ภัยของ นะคะ ข้ามาดูจริงๆก็จะมี พวก นิทรรศการที่เกี่ยวกับเรื่อง13หมูป่าเยอะมากเลยนะคะ มีแม้กระทั่ง รูปปั้นที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ นี่13หมูป่า แล้วก็ สวยมากนะคะทำเป็นรูปปั้นก็มี เรื่องเล่าในนี้ก็เขียนว่าใจจ่าแซมนะคะ1ชีวิตแลก13ชีวิต เป็นวีรกรรมที่น่ายกย่องมากนะคะเสียสละชีวิต
เขากำลังก่อสร้างในถ้ำอยู่ปะ
เพื่อผู้อื่น
เป็นแบบ
แล้วก็ อันนี้น่าจะใช่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นการทำมิวเซียมใช่ไหมที่เป็นอนุสรณ์สถาน ที่เกิดจาก เหตุการณ์13หมูป่านี้เองนะคะ ปฏิบัติการค้นหากู้ภัย13หมูป่า จำลองหน้าถ้ำมาเลยนะคะจำลองเฮลิคอปเตอร์จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเสร็จหรือยังอะ
ยัง
แต่ว่าตรงนั้นก็มีเหมือนกันนะคะตรงนั้นก็จะเป็นจำลอง เหตุการณ์ ไปดูตรงไหนก่อนดี ตรงนี้ใกล้กว่าตรงนี้ละกัน ซึ่งอันนี้ อุ้ย ไอ้ สีฟ้าๆอันนี้คืออะไรอะ ท่อสูบน้ำเหรอ อ๋อนี่คือท่อสูบน้ำ อันนี้ ถ้ำหลวงนะคะ ก็พูดถึงปากถ้ำ ท้ายถ้ำ แล้วก็จุดที่พบ นี่เลยนะคะ จากปากถ้ำ ที่เราไปเมื่อกี้แหละเข้าทางนี้นะคะ แล้วก็เป็นปฏิบัติการค้นหา โหมีความซับซ้อนมากเลยนะคะถ้ำนี้ ต้องถึงท้ายถ้ำ มีจุดที่จ่าแซมหมดสติ จุดที่7อะ จุดที่พบรองเท้าเด็ก
มันอยู่ที่คนที่อยู่นอกหน้างานเนี่ย จะไม่มีทางเข้าใจเด็ดขาดว่าในงานจะเป็นอย่างไร แม้แต่การดำน้ำ
นี่ไงเข้ามาดูได้แล้วค่ะเข้ามาเร็ว นี่ไงมีอยู่
อ๋อมีอยู่ใช่ไหม
เนี่ยมาสัมผัสบรรยากาศภายในถ้ำ นี่ไงคือเป็นแบบอุปกรณ์ข้างในเลยอะ
เอออย่างนี้ให้ชั่วหน่อย ก็จะมีทุกคนเลยว่าใครทำงานบ้าง
เป็นชื่อผู้ที่มีอุปการะคุณทั้งหมดเลยนะคะในการช่วยเหลือ ปฏิบัติการระดับโลกเลยนะคะ นี่ก็เป็นแผนผัง นี่เด็กๆ โอ้ย ไม่ง่ายนะเนี่ย มันลึกอะรู้สึกว่ามันลึกมากเลยอะ
มันเดินขึ้นลงเขาเลยนะถ้ำมันชันด้วย
แล้วมันมืดมองไม่เห็นอะไรเลยอะ แล้วอยู่ในนั้นเกือบเดือนอะ15 วันครึ่งเดือนเนี่ย นักดำน้ำชาวอังกฤษใช่ไหมที่ไปเจอก่อน
ไม่รู้
เขาได้จะดีอยู่ไก่บอกไก่ 10 กว่าโล
อันนี้สุดเลย
ตอนนี้เราอยู่บริเวณทางเข้าสระมรกตนะคะ ตอนนี้ฝนตกลงมานิดหน่อย แต่ว่าจากจุดจอดรถนะคะ เดินมาไม่ไกลมากประมาณ 150 เมตร แล้วก็จะถึงบริเวณสระมรกตนะคะ หน้าทางเข้าก็จะมีชุด มีหมวก มีเครื่องดื่มขายเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะคะ คือรถสองแถวที่เรา จ่ายค่าจ้างมา คนละ20 บาท จุดแรกก็จะไปจอดตรงถ้ำหลวงก่อนนะคะ แล้วก็จุดที่2ก็จะพามาที่ถ้ำมรกต อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของสายน้ำที่มาจากถ้ำนะคะ สวยมากเลยใสปิ๊งเลยนะคะ มีถ่ายรูปรับของที่ระลึกด้วยนะคะ ขุนน้ำนางนอน ว่าจะได้ก่อ
คนสุดแค่เนี้ย
คือแค่นี้เพราะว่าบนหัวเธอเป็นต้นไม้หรือเปล่า เฮ้ยแล้วมันสวยมากเลยอะ จะมีภาพวาด แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีศาลนะคะ ทางเข้า ด้านหน้าก็เป็นป้ายทางเข้าไปที่ อุทยานขุนน้ำนางนอนนะคะ ก็ในช่วงโควิดต้องเตรียมโทรศัพท์มาสแกน เหมือนเดิมนะคะ สแกนเข้าเราก็ต้องสแกนออกด้วยนะคะ สแกน QR code เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในตัวอุทยาน ด้านซ้ายก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่า บริเวณนี้มันมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้เดินดูด้วยเป็นป่าพรุนะคะ ป่าพรุปูดอกข้อแดงขุนน้ำมรกต มันจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอธิบายไว้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ เราเข้ามาจาก ตรงไหนวะ เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
นั่นแหละตรงนั้นแหละที่ชี้อ่ะตรงนั้นแหละจุดเราอ่ะ
อาคารนิทรรศการเข้าตรงนี้
ไปดูฝั่งนี้กัน เดี๋ยวฝนมันตก
สระมรกต ต้องเดินไปทางนู้น รู้สึก ร่มเย็นมากนะคะด้านในต้นไม้มีแต่ต้นสูงสูง แข่งกันโตนะคะ แข่งกันสูงไปเอา แสงแดดจากข้างบน เราเห็นสระมรกตแล้วแวบๆนะคะโอ้ยสีสวยมากเลยอะ เห็นไกลๆยังสวยเลยสระมรกต ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะ ชุ่มฉ่ำมาก ไหวไหมเนี่ย เฮาก็บ่ยั่นนะคะถึงแม้ว่าฝนจะตกเฮาก็บ่ยั่น
กล้องมันจะพังไม่ได้ตัวติดเลย
เกิดรักกันขึ้นมาทันทีเลยนะคะปกตินี่เดินแยกกัน ฝนตกนี่รักกันเหลือเกินนะคะเพราะว่ากลัวกล้องพัง <laughs> สวยอะสีสวยจังเลยอะ
หันมาทางกล้องหน่อย ไม่เห็นตลอด ตกแรงเลย
สวยมากเลยนะคะ สระขุนน้ำมรกตสีมรกตจริงๆ สวนหิน
ใหญ่เหมือนกันนะ
แล้วต้นน้ำมันมาจากทางไหน
ไม่รู้
สวยมาก เป็นสีมรกตจริงๆแหละ เดินเข้ามาอีก
นี่ได้เป็นจุดถ่ายรูปกันนะตรงเนี้ย พอดีฝนตกคนหายหมดเลย
ขุนน้ำมรกต เขียวขจีมากๆ โอ้โห ไม่มีใครบังวิวเราเลยนะคะตอนนี้ สวย สวยงามค่ะ
ไม่มีคนอะ ไร้ผู้คนโดยสิ้นเชิง
ขอถ่ายรูปหน่อย
ขอหน่อยดิ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สระขุนน้ำมรกตแล้วนะคะสีเป็นมรกตจริงๆด้วยนะคะ ต้นน้ำน่าจะคิดว่าก็คือมาจากเขาเนี่ยแหละจริงๆมันมีเส้นทางเดินป่า ศึกษาธรรมชาติด้วยแต่ว่าเรา คงไม่ได้ไปเพราะว่าฝนมันตกหนักมากเลยค่ะ
ไปกลับกันเถอะ โอเค จบคลิปให้หน่อยดิ จบคลิป
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะคนที่จะมาเป็นอย่างยิ่งนะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพราะฝนตกหนักมากเลยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ